เอาละครับทุกคน สวัสดีครับ อยู่กับมาโฮเองนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Baby in Yellow ครับผมสวัสดีครับ ช่วงปีใหม่เป็นไงบ้างเอ่ย ไม่ใช่ปีใหม่ดิก็คือคริสต์มาสด้วยปีใหม่ด้วย ส่วนผมก็จะมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กสุดหลอนเองครับผม คืนแรกพี่เลี้ยงถึงเวลานอนแล้ว น้อง พี่คิดแบบนั้นเหรอ น้อง แปลได้น่ารักมากไป ถ้าไม่รีรอกันแล้วเราไปเริ่มกันดีกว่าครับผม ตึกๆเสียงหัวใจอะไร โอ้ทุกคนนี่เป็นตกแต่งแบบเทศกาลคริสต์มาสเลยนะครับเนี่ยโอ้สวัสดีเจ้าต้นไม้คริสต์มาสต้นอะไรนะต้นอะไรไม่รู้โอ้มีของเล่น <coughs> โหทุกอย่างคือแบบว่าคริสต์มาสเลยอะหนูแต่งเป็นช่วงคริสต์มาสเหรอคะใครแต่งให้เหรอพ่อกับแม่ครับหยิบน้องโอเคคืนที่หนึ่งเราต้องป้อนอาหารน้องหยิบขวดจากตู้เย็นตู้เย็นทางไหนวะทางนี้ละมั้งใช่ใช่ใช่เปิดขวดออกมาเอ้ยไม่ใช่เปิดตู้เย็นสิหยิบขวดนมเงียบเย่น้องจะได้กินนมนอนๆแล้วส่วนพี่ก็จะมานั่งเล่นเกม <laughs> กินนมนะเฮ้เฮ้เฮ้พาน้องไปที่โต๊ะเปลี่ยนอุ้ยกินก็อึเลยเหรอกินก็อึเลยอย่างนี้ต้องโดนตีนะนิสัยไม่ดีนะไหนวะน่าจะตรงนี้แหละชึบเปลี่ยนผ้าอ้อมใหม่โอ้โหผ้าอ้อมเปลี่ยนผ้าอ้อมเอ้าเฮ้ยน้องนี่แบบว่าเป็นคนหายตัวบ่อยนะเนี่ยไปไหนมานี่อย่าดื้อสิครับก็ผมอยากจะดื้ออะมีอะไรไหมหืมดูหน้าผมสิหน้าผมไม่พร้อมจะเปลี่ยนผ้าอ้อมเข้าใจไหมไม่พร้อมก็ต้องเปลี่ยนฟุบมาเปลี่ยนไม่ออกอุ้ยทุกคนครับตรงนี้มีน้องแมวเดี๋ยวค่อยมาเก็บแชบนี่เดี๋ยวพี่ไปเก็บแมวแป๊บนึงนะ <laughs> อยู่ตรงนี้ก่อนได้มาแล้ววิญญาณที่อยู่สิงในร่างน้องเป็นอิสระแล้วพาน้องไปนอนถึงเวลาเข้านอนแล้วแต่ผมไม่อยากนอนอ่ะก็ผมไม่อยากนอนจริงๆนะดูหน้าผมสิหน้าผมยังตื่นและยังสนุกอยู่เลยไม่ได้ไม่ได้น้องต้องนอนนะครับนี่ห้องนอนน้องใช่ไหมอู้น้องน้องน่ารักมากเลยอ่ะมีตุ๊กตาแมวด้วยตุ๊กตาแมวตุ๊กตาแกะแชวบไปลงไปนอนมีอะไรอีกตามหาหนังสือนิทานแล้วนั่งลงก้อนเหียหนังสือนิทานไม่ต้องตามหาอยู่นี้แล้วพี่จะเล่าอ่านนิทานให้ฟังนะเล่านิทานให้ฟังชุบ
Across the shore,
ข้ามชายฝั่งไปยังดินแดนแสนไกล
in distant lands, with dark stars overhead,
ด้วยดาวดำมืดเหนือหัวเจ้า ชายหลับไปจน
the prince was fast asleep until
กระทั่งมีแมวกระโดดข้าม ตัว
a cat jumped on his bed.
ข้าเจอสวนลับแล้วเจ้า แมวพูดด้วยเสียงสดใส
I found a secret garden, said the cat with much delight.
แล้ว วิ่งอย่างตื่นเต้นออกไปสำรวจยาม ราตรี
Excitedly they ran outside.
ไม่ต้อง
They walked through the golden garden gate.
พวกเขาเดินผ่านประตู สวนสีทองดูต้นไม้ พวกนี้สิ
Look at the pretty trees.
พวกเขาเดิน ผ่านทางเดิน
They walked along the pretty pebble path.
กรวดแสนน่ารักดูดอกไม้พวกนี้สิ
Look at the colorful flowers.
พวกเขา เดินผ่านแท่นน้ำพุอันสวยงาม
They walked past the fabulous flowing fountain.
ดู สายน้ำที่เต้นระบำ
Look at the dancing water.
นั้นสิ ดูสิดูสิ
Look,
ดูสิ
look, look.
โอ้โห แต่ เจ้าชายไม่
But the prince didn't like the garden
ชอบสวนแห่งนี้ และเริ่มเตะต้นไม้ทันที
and started kicking down the trees. He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
เขาถอนและคว้า พุ่มดอกไม้ตะลึงดึงในใบพุ่มมันออกไป เขาทำร้ายทุก
He ruined everything for fun.
อย่าง เพราะมันสนุก
The cat watched on in fear.
เจ้าแมว มองอยู่ด้วยความกลัว
"What a mistake I made,"
ข้าทำอะไรผิด เจ้าแมวร้อง
the cat cried out.
ออกมา
"I should never have brought him here."
ข้าไม่ ควรพาเจ้ามาที่นี่เลย ดูเหมือนว่า น้องนอนแล้วครับ ตอนหลับก็เป็นเด็กน่ารักดีนี่ ปิดประตูก่อน หลับให้สบายนะ ดูทีวีบนโซฟา ไปเราไปดูทีวีกันดีกว่าครับ ก่อนอื่นเราดูช่วงคริสต์มาสดีทุกคน ว่าสำรวจบ้านได้ไหม นี่อะไรเอ่ย มีหนังสืออยู่ เรานั่งดูทีวีดีกว่า ฟุ๊บ อุ๊ย มีแมว เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยเก็บ ง่วงจังเลย แขวกแขวกอุ้ย น้องร้อง น้องร้องครับ เดี๋ยวก่อน เก็บแมวก่อน ใช่ไหม ปลอกโหมดหัวโต สามารถเข้า ไปหาน้อง ไปหาน้อง ไปกล่อมน้อง ไปกล่อมน้อง โอ้ พี่กำลังไปนะ พี่กำลังไป อุ๊ย พี่กำลังไป ไม่ต้องกลัวนะครับ อ้าว เฮ้ย อุ้ย หยิบพี่มัด <laughs> หยิบมาทำไมไม่รู้ จะหยิบไปด้วย น้องอยู่ไหน อยู่ห้องนี้ไหม มีหนังสือด้วย The Key to Series อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ฟังนี่ก่อน ไปนอนเลย มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย ผมอยากอยู่นี่มีอะไรไหม <laughs> นอนนอนนอน นี่ครับ นอนไป วางตุ๊กตาที่ถูกต้องในเตียง ถูกต้องด้วยนะ จะผ่านละ อันนี้เราเรื่องแมวใช่ไหมครับทุกคน เราก็เอาเรื่องแมว เราก็เอาแมวไปแล้วกัน ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย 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 ทำไมหยิบไม่ได้อะ ผมหยิบไม่ได้หรือว่าไง ปึ๊บ อ๋อ อยู่นี่ <laughs> นึกใจหมด ใช่ไหม เออ ถูกต้อง โอเค พี่ไปแล้วนะ นอนให้สบายนะ ทำไมต้องยิ้มน่ากลัวเวอร์ ไปดูทีวีต่อดีกว่า ใครเปิดประตู เดี๋ยวเราขอสำรวจตรงนี้ อะไรเนี่ย เฮ้ย ตกใจหมด วิญญาณฟรี แม่จ๋า ไม่พูดอย่างนี้บอกนะ มีบันทึกด้วยครับทุกคน หิมะความสงสัยในเดือนมกราคมที่ตามหาฤดูใบไม้ผลิมา
Snow. A curiosity in July, following such a sweet spring.
มันเริ่มต้นเมื่อตอนที่ฉันยังรับงานนี้
It started when I took this job,
แต่ฉันไม่ใช่คนแรก พวกเขา อยู่กับฉัน
but I was not the first. They are with me.
พวกเขาอยู่กับฉันเหรอ ราตรีมาเยือนใน
Night fell the first day,
คืนแรก และชั่วโมงอัน
and the hours dragged on.
ยาวนาน แต่เรายังดูแลเด็ก
Still we cared for the child.
We spoke of Hastur and Casilda in their absence,
พวกเขาพูดถึงฮาสเตอร์ และ คาซิดาที่พวกเขาไม่อยู่
while outside the fog rolled in as the cloud waves roll and break on the walls.
ในขณะที่หมอกไหลเข้ามา จากด้านนอกเมื่อคลื่นเมฆได้ทำลายกำแพงลง
Oh, the sin
บาปแห่ง
of such innocent eyes,
ดวงตาใสซื่อเป็นประกายเหมือนเพชร
clear as crystal,
จะโง่หรือฉลาดต่างก็เข้าใจได้ดี
understood by the ignorant and wise alike,
มีค่า มากกว่าเพชรพลอยโบไพเราะ
more precious than jewels,
กว่าเสียงดนตรีและน่ากลัวยิ่งกว่า
more soothing than music, more awful than death.
ความตาย พอฉันล้ม
Then,
ฉันก็รู้สึกว่าน้องชุดเหลือง
as I fell,
คนนี้ได้เปิดผ้าคลุม
I knew that the baby in yellow had opened their tattered mantle,
ขาดๆนั้นออกและมี เพียงพระเจ้า เท่านั้นที่จะ
and there was only God to cry to now.
สวดถึง โอ้ my god มันคือ คนที่มาทำงานก่อนหน้าเราแน่ๆเลย ผมว่ามันเริ่มไม่แปลกแล้ว เริ่มแปลกๆแล้ว นี่ เริ่มแปลกๆเราทำได้ไหมเอ่ย ทำไม่ได้ครับ หยิบของตกแต่ง เอ้ย ตกแต่งดิ เฮ้ย ได้ด้วยครับทุกคน นี่เดี๋ยวผมตกแต่งก่อน เจจีคอชอยีโย จอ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 ยอยี อุ้ย ทำตกเมื่อกี้ จุกีมิฮายาโว บายโดยู บายโดยู ถ้าน้องไม่ตกแต่งเดี๋ยวพี่ตกแต่งเอง <laughs> อุ้ย อันนี้เป็นอะไรน่ะ <laughs> เป็นอะไรเอ่ย มันเรียกว่าอะไรอะ ผมไม่รู้ นี่แบบ สวย เอา ยังไม่พอ เอาอีก เอาอีก คือเซโนโยนี สกีมิฮาลาโว พาโดรุ พาโดรุ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคนรู้หมดว่าเราเข้าร่วม เราไม่ต่อต้านนะครับ เงียบ แค่นี้ก่อนไหม ไป เราไปนั่งบนทีวีก่อน เนี่ยฮะ เอาละครับทุกคน ก็จบกับคืนที่1ไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาต่อคืนที่2กัน EP หน้าดีกว่า เป็น EP ไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย